ตอนนี้พวกเราเนี่ยมีกล้องกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องเนี่ยมันจะมีหลายแบบมาก แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีจุดน่าใช้งานและจุดที่ไม่น่าใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกล้องแต่ละแบบกันนะครับ เริ่มจากกล้องที่เราใช้กันเยอะนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ SmartPhone ชุดเลนส์เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 ชุดนะครับ เป็นมุมกว้างมาก มุมกว้างปานกลาง ไปจนถึงมุมกว้างน้อยนะครับ อาจจะมีเลนส์ telephoto สำหรับระยะถ่ายไกลแบบอ่อนๆนะครับ ถ้าเป็น tele มากๆ หรือเป็นซูมเนี่ยก็จะเป็นแบบมีกระจกสะท้อน ภายในแบบกล้องส่องเรือดำน้ำนะครับทำให้วางชุดเลนส์ไว้ในแนวตั้งได้ แต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่เป็น tele เยอะมากนะครับ เพราะว่าภาพมันจะสั่นไหวเยอะ เวลาซูมภาพเนี่ยก็จะใช้ระบบดิจิตอลซูมซึ่งเป็นการตัดส่วนภาพหรือการ crop ภาพแทน กล้องมือถือเนี่ยมีจุดเด่นคือสะดวกนะครับ ถ่ายเสร็จแต่งภาพต่ออัปโหลดได้เลย มีแอปให้ใช้ในการแต่งภาพเยอะมากมาย ไม่ต้องพกพาอะไรเพิ่มนะครับ ตัวเดียวจบหมด ข้อเสียก็คือเซ็นเซอร์เนี่ยมันเล็กจิ๋วมากๆเลยนะครับ ต้องทำให้ราคาเนี่ยต่ำมากๆ ทำให้คุณภาพไฟล์ คุณภาพเลนส์เนี่ยค่อนข้างอ่อนด้อยนะครับ แม้ว่าจะมีพิกเซลเยอะ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดน้อย ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้กล้อง SmartPhone เนี่ยในการถ่ายภาพที่ต้องการแบบส่งภาพด่วนนะครับ เช่นแบบฝากคนซื้อของอะไรเงี้ย หรือที่สำคัญนะเอาไว้เช็คอินเวลาไปเที่ยว ก็ถ่ายเพื่อเราจะได้รู้พิกัดว่าเราอยู่ตรงไหนเวลาเราไปดูภาพแล้วไป map กับแผนที่ได้เลย เวลาดูภาพบน SmartPhone เนี่ยจะดูดีนะครับ แต่ว่าพอขึ้นจอใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าภาพเนี่ยไม่ชัดมากเท่าไหร่ กล้อง SmartPhone นะครับก็เหมาะกับการถ่ายรูปที่แบบไม่ต้องการคุณภาพสูงนะครับ รูปแบบใช้งานชั่วคราว คือรูปมันจะมีพิกเซลเยอะ แต่รายละเอียดมันจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการถ่ายภาพแบบไปใช้ขนาดเล็กหรือมองไกลๆนะครับ ถ้าเกิดจะถ่ายรูปด้วย ประเภทต้องการคุณภาพสูง เป็นรูปที่มีความสำคัญเนี่ย อันนี้แนะนำให้ใช้กล้องโดยตรงจะดีกว่าครับ